สวัสดีครับ มาพบกับผมข้าวปั้นปลา Channel วันนี้จะพามากิน ต้มยำตีนไก่ครับ มาครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆอนุญาตใส่ข้าวครับ มาครับ นี่ครับ ถ้วยข้าวอืมอืม อร่อย ต้มยำตีนไก่เปื่อยมากเลยครับ อืมขออนุญาตเด้อพี่น้อง มันบ่ขาดอืมอืม นะครับ สุดๆ อร่อยครับ เฮีย ว่ารถมาแล่นอย่างนั้นนี่ อร่อยครับอร่อยมาก ใครที่กินข้าวไม่อร่อยกินแบบผมอร่อยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ จะอร่อยขึ้นประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์จะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อร่อยขึ้น อร่อยขึ้นแน่นอนครับผมเชื่อผม ผมอยากกินน้ำครับผม ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดครับ นี่ครับ ต้มซุปเปอร์ครับ มันอาจจะดูทุเรศไปหน่อยผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ากินแบบนี้มันอร่อยมากครับ อร่อยอร่อยกว่าเราตักกินแบบ แบบนี้อ่ะ มันก็ไม่เท่าไหร่ครับตักกินข้าว มือกินอร่อยสุดยอดครับ ครับ ต้มพริกครับ โอเคเรียบร้อยดีครับ อร่อยลากันไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ